อยากเจอเนื้อคู่ใช่ไหม จงทำลายสองอารมณ์นี้ สวัสดีค่ะครูแซมมี่ เออร์นันเดส ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่ที่บาร์เซโลนาสเปน หลายคนนะคะที่ใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดเนื้อคู่ แต่จนแล้วจนรอดคุณก็ไม่ได้คู่สักที วันนี้ครูแซมมี่จะมาแชร์สองอารมณ์ที่เป็นตัวขัดขวางไม่ให้คุณได้เจอเนื้อคู่สักที อารมณ์ที่หนึ่งอารมณ์ยึดติด มันคืออารมณ์อยากแล้วก็รอคอยทุกวันรอคอยอย่างทุกข์ทรมาน สังเกตง่ายๆนะคะ ว่าคนที่อยู่ในอารมณ์เนี้ยมักจะมีคำถามที่ว่า เมื่อไหร่ฉันจะได้สักที เมื่อไหร่ฉันจะเจอเนื้อคู่สักที ถ้าคุณกำลังมีคำถามนี้อยู่ นั่นแสดงว่าคุณกำลังติดอยู่ในอารมณ์ยึดติด พูดง่ายๆก็คือคุณกำลังรู้สึกทุกข์ทรมาน และไอ้ความทุกข์ทรมานนี้แหละค่ะ มันเป็นตัวขัดขวางกฎแรงดึงดูดไม่ให้ทำงาน อารมณ์ที่สอง มันคืออารมณ์สงสัย เอ๊ะ ทำไม ยังไม่มาสักที เอ๊ะ มันจะได้ผลจริงเหรอ แล้วถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ อารมณ์สงสัย อารมณ์นี้นะคะ ก็จะเข้าไปขัดขวางกฎของแรงดึงดูดไม่ให้ทำงาน เพราะเมื่อคุณรู้สึกสงสัยเนี่ย คุณจะรู้สึกอึดอัดใจ คุณไม่ปล่อยวาง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะใช้กฎแรงดึงดูดให้สำเร็จ คุณจะต้องใช้คาถานี้ I don't care ฉันเลิกรอคอยอีกต่อไป และเมื่อคุณท่องคาถานี้จบ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณเนี่ย มันจะมีความสุขทันที การรู้สึกรอคอยต้องรอ รอแล้วรออีก มันเป็นความทุกข์ พอคุณเลิกรอ คุณก็มีความสุข และไอ้ความสุขนี้แหละค่ะ มันคือพลังขับเคลื่อนกฎแรงดึงดูด ถ้าคุณยังไม่เข้าใจนึกภาพไม่ออกนะ ให้คุณนึกถึงเครื่องซักผ้าที่บ้านคุณอะคุณรู้วิธีทุกอย่าง แต่เอาผ้าใส่เข้าไปในเครื่อง รู้วิธีการเซตกดปุ่มต่างๆ คุณเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แต่คุณดันไม่ได้เสียบปลั๊กทุกอย่างจบ กฎแรงดึงดูดเหมือนกันเลยค่ะ มันคือเครื่องซักผ้า มันคือ tools อย่างหนึ่ง มันไม่มีทางทำงานได้ ถ้าเราไม่ให้พลังงานไม่เสียบไฟให้กับมัน พลังงานในที่นี้ก็หมายถึงความสุข มันจะทำงานไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีความสุข และนี่ confirm โดยครูแซมมี่ ครูคือคนที่ใช้กฎนี้สำเร็จ ใช้กฎนี้ได้เจอกับสามี ใช้กฎนี้ให้ได้แต่งงาน และมาอยู่ที่นี่บาร์เซโลนาสเปน ครูไม่ใช่แค่คนที่รู้ แต่ครูคือคนที่ใช้มันจริงๆ สำหรับวันนี้ก็มีความรู้มาแชร์ประมาณนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูแซมมี่ เออร์นันเดส เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ และจำไว้นะคะ อย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ